โย่ ฮัลโหลสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมา สอนการโหลด Optifine ครับปรับฉบับแก้ไขครับเพราะคลิปที่แล้วมันอาจจะ ถูกบ้างผิดบ้างคนที่ไม่ได้นะครับ ก็ แต่เป็นการโหลดแบบเดิมนะครับเห็นไหมครับเข้า Google เลย นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็มาฮัลโหลมาแล้วนะครับก็เมื่อกี้ไปทำธุระส่วนตัวมานะครับ ก็ ถ้าจะเราโหลดอย่างแรกพิมพ์เลยครับ Optifine แต่เวอร์ชันของคุณนะ แต่เราจะเขียนแค่นี้แหละ นะครับ มันเด้งขึ้นมา แต่เอาง่ายๆเลยครับ www.optefine.net นี่ครับ หรือเว็บนี้เลย กดเข้าไปเลยครับ จะเป็นเว็บเดียวกับอันนั้นแหละครับ เราเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เลือกตามเวอร์ชันของคุณเลย คุณจะใช้เวอร์ชันอะไรผมเอาเป็น 1.8 ธรรมดาแล้วกัน 1.8 จะเป็นเขียนว่า 1.8.0 นะคะ นะฮะ แต่เราสามารถลบออกก็ได้ ถ้ามันไม่ ถ้าคุณคิดว่ามันในนี่นะ มันไม่ได้ช่วยอะไร คุณก็เอาออกไป โอเค นะ คือแค่นั้นเนี่ย เป็น 1.8 ครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ เข้าไปดาวน์โหลดตรงนี้เลย กดหรืออีกโมโรหนึ่งหรือคืออีกลิงก์หนึ่งอะ กดอันไหนก็ได้แต่อันบนสุดน่าจะดีครับ กด skip ตรงนี้นะครับ ก็ อาจจะใช้เวลาประมาณรอมันจะขึ้น 5 4 3 2 1 นะครับ แล้วกด skip เลยแต่คู่ครับ โบะโอ้โห เรียบร้อยมานะครับ เมื่อมาเสร็จมันจะขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ย นี่เลยครับในตรงนี้บาบ ให้กด skip ad ไปเลยครับ นะ โอเค กดไป โอเค มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้คุณดาวน์โหลดตรงนี้เลย กด อุ๊ยเด้งอีกแล้ว มันอ๋อนี่มัน Steam แล้วต้องรอแล้วกดอีกครั้งหนึ่ง แต่จริงๆมันกดได้ทีเดียวก็ได้บางเครื่อง เนี่ยมันจะขึ้นว่าดัดจาถ้าใครไม่ได้ค่ะ ผมก็ไม่รู้กันต้องแก้ยังไงนะครับ แต่วิธีหมดเลย กดนี่ถ้ามันขึ้นนี้ครับ กดคลิปไป นะ แต่ถ้าคุณจะเล่นสำหรับเวอร์ชันของคุณ คุณต้องเล่นเวอร์ชันของคุณก่อนนะครับ เวอร์ชันของคุณนี่แบบ สมมติคุณจะเอาเวอร์ชัน1.9 แต่คุณยังไม่เคยเปิดแต่คุณยังไม่เคยเปิดไหมครับ 1.9 ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนยังไม่เคย run มั้ง แต่นี่ผมเล่น 1.8 แล้วครับ เมื่อเปิดเสร็จให้กด double click ที่เจ้านี่เลย ครับ มันอย่าไปยุ่งกับมันให้กด install ไป อันนี้ยังไม่เคยเล่นเนี่ยครับ แล้วผมก็กดโอเคไว้ให้ cancel ไปก่อน แล้วก็เข้า Minecraft นะครับ เมื่อเข้า Minecraft เสร็จนะครับ ให้เราเข้าไปที่ edit profile เลือก 1.8 อ่ะ คืนนี้ยังไม่เคยเปิด ถ้าคนเคยครับ มันจะถ้าคนยังไม่เคยเอาง่ายมันอย่าง ready to download นะครับ แต่ถ้าคนเคยแล้วดูนี่ มันจะเขียนอย่างนี้ครับ ready to play เลยนะ ก็เข้าไปกดตรงนี้เลย play แล้วก็รอสักครู่ครับ เหมือนเดิม โอเคมาแล้ว กดไปกดตรงนี้ไปที่อยู่ตรงนี้ตอนแรกนะ แล้วก็เราขึ้นหน้าใหม่ครับ โอเค ให้เรากดตรงนี้ครับ โอเค นะครับ แต่ให้เรากด single player ก่อน แค่นี้แหละนะครับ แล้วกด quick game นะ ต่อไปให้เรากด double click เหมือนเดิมเลย install นะOptifine is successfully install ก็หมายถึงก็อาจจะก็ต้องขออภัยมันอ่านว่า Optifine ได้โหลดเสร็จแล้ว โอเค เข้าไปครับใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ edit profile แต่นี่ไม่ต้องแล้ว เนี่ยมันเขียนเลย ready to play Minecraft 1.8 Optifine HDUH 6 นะครับ โอเค แล้วกด play เลยรอสักครู่ครับ ต่อไปเรามาหาลิงก์ shader กัน Optifine นี้จะทำให้เกมสำหรับคอมบางเครื่องอะแต่ผมได้แต่ผมเป็นโน้ตบุ๊กเราแต่มันน่าจะช่วยได้นะครับ เราให้พิมพ์ไปเลย shader อันนี้เราควรจะไม่ลงก็ได้นะ แต่ผมจะลงนะแป๊บนึงครับ shader pack แค่นี้นะครับ หา shader pack ตามที่คุณต้องการว่าคุณจะเอาอะไรเอาเจ้านี่ครับ อันนี้ดีกว่าผมจะใช้อันนี้นะครับ แต่เลือกกันเลือกเวอร์ชันด้วยมันมี 1.8 ไหมผม realistic นี่ก็คือความเหมือนจริงนะครับเลยเรานะครับ หา มันไม่มี 1.8 เลยเหรอ 1.7.10 ลองครับ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะแหลกสำหรับคอมผมเพราะผมมันก็ไม่ได้ดีเลิศหรูอะไรฮะ อุ้ยนี่ install Optifine โอเคได้ ให้เราผมจะเอาเป็นเลทอันนี้แล้วกันนะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ปุ๊บ รอสักครู่ โอเค มันจะเป็นไฟล์ zip ถูกแล้ว โอเค ให้เราเข้าเกมครับ ให้เราเอาตั้งชื่อโวอะไรดีGG easy นะครับ โอเคเรนโวรอโหลด รอโลกมันโหลดนะครับ โอเคครับ เมื่อมาเสร็จแล้ว โอเค มันก็จะโหลดครับ แต่นี้มัน skin ผม bug มันยังไม่โหลดเนี่ย skin นะ โอเคต้องทุบก่อน จะขึ้นมันอะไรต่างๆ ก็มีหมูด้วย โอเคครับ ให้เรากดตรงนี้ครับแต่ยังไม่มี video setting Shader ขึ้นมาแล้ว แต่เราเข้าได้เลย เพราะแต่จริงๆเราต้องเข้าไปที่ performance แล้วก็fast render จาก on เป็น off นะครับ โอเค อันนี้ผมเปิดให้สุดแล้วจะได้สว่างหน่อย เข้าที่ shader ครับ วิธีการลงก็กด shader folder กดไอ้นี่ลากเข้ามาครับ กดคลิกค้างแล้วก็ลากขึ้นมานะ ปิดไป ให้เรากดเลือกกดคลิกที่ ไอเนี่ยไอ shader ของเราตัวนี้ครับ แล้วก็ต้องรอสักครู่ว่ามันกำลังของถ้าคนสำหรับคอมบางเครื่อง โอเคมาแล้ว Shader ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ เป็นการลงที่ง่ายครับ ก็ใครชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับ และใครต้องการให้ผมลงอะไรอีก สามารถกด ไลค์ด้วย อย่าลืมกดไลค์ก่อนนะครับ แล้วก็ผู้ผิดก็ถ้าใครทำอยากให้ทำอะไรกด คอมเมนต์นะครับ โอเค ก็ผมก็ต้องไปแล้วก็ต้อง สวัสดีครับ